สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชาติครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้อง First Kiss ค่ะพบกับแอดมินชวีคนนี้คนเดิมมาอีกแล้วจ้า
จ้า แล้วก็แอดมินน้องเฟิร์สคิส
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนเดิมนะคนใหม่
คนใหม่เหรอ
เพิ่ง on 2 EP เอง
กลัวมากแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การค้า
<laughs> ครับ
CentralPlaza เชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ อยู่ที่ร้าน Boots เพราะว่าวันนี้ First Kiss อะบอกว่ามีอะไรดีๆจะมานำเสนอ
ครับผม ดีมากๆแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วนะครับ
ยังไง
ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้เป็น่
จ้ะ ใช
ข้อมูลให้กับเพื่อนๆด้วยเพราะวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีทีเด็ดนะฮะ
ถูกต้อง มีสาระ
มีสาระด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่ามาขายของกันกรุบๆอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่โอเค แต่ก่อนที่จะเข้ามา Shopping เราต้องทำยังไงกันบ้างครับพี่ฉัตรครับ
ค่ะ ถ้ามาที่ศูนย์การค้าขอประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็อยากจะขอความร่วมมือให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สแกน QR code ไทยชนะนะคะ เวลามาใช้บริการที่ศูนย์การค้าของเราเนาะ
อืม ครับผม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็สวมหน้ากากอนามัยนะ อันนี้ขอความร่วมมือเลยจริงๆใช่คือขึ้นรถมาอะไรก็ต้องสวมแต่
จริงๆเราต้องสวมมาจากบ้านอยู่แล้วล่ะเนาะ ใช่ครับ
ขอร้องเลยว่าช่วงนี้อย่าละเลยนะจ๊ะ
ถูกต้อง
และไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินไปร้านไหนแต่ละร้านเขาจะมีจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินกับจุด
ใช่ครับ
เจลแอลกอฮอล์ของแต่ละร้านแยกไว้อ่ย่างนี้
ใช
อันนี้เป็นต้นกดก่อนหนึ่ง
กดเลยกดเลยนะครับ
เวลาเราจะเข้ามา
ก่อนที่เราจะไปหยิบจับสินค้าแล้วก็ไปพบปะพี่ๆพนักงานนะครับ เราก็ต้องแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีเชื้อหรือเปล่าเนาะ
ใช่ เช็คอินด้วยเช็คอินหนึ่งเช็คอินหนึ่ง
เช็คอินก่อนนะครับ
เรียบร้อยไปโปรดีโปรเด็ดเมื่อกี้ที่บอกคืออะไร
ใช่ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปปะทะกับโปรโมชั่นดีๆ จากร้าน Boots นะครับ นี่เป็นสินค้าเรียกว่าสินค้าไหม
อะไรอ่ะ
เป็นสินค้าตัวใหม่ที่ทุกคนอาจจะทักมาถามหา
เฮ้ยฉันต้องการ
inbox เราบ่อยๆเหมือนกัน
ใช่มีคุณลูกค้าแอดแบบทักมาถามแอดมินเราเยอะมาก
ใช่ครับ อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเป็นชุดโควิด test นะครับ เป็นชุดตรวจโควิดด้วยตนเองนั่นเองนะครับ
ค่ะ จ้า
ตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน Boots นะครับ
หรอ
สาขา Central Chiangmai Airport ของเรานั่นเองนะครับผม
โลดด้า
มีราคาอยู่ที่ 380 บาทเองครับพี่
เท่าไหร่ 380 เองเหรอหนึ่งชุดเนี้ยนะ
ใช่ซื้อ
แล้วได้หมดทั้งถุงนี้เลยเหรอ
ได้หมดทั้งถุงเลยครับพี่พร้อมคู่มือในการใช้แบบนี้นะครับ
ได้สิงั้นเดี๋ยวเราเดินเดินดูของเสร็จแล้วเราไปหาพี่เภสัชแป๊บนึงได้ปะ
ได้ให้เขาแนะนำเนาะ
ดีไปหนึ่ง
ใครที่สนใจชุดตรวจโควิดนะครับ เดี๋ยวรอตอนท้ายคลิปสักครู่เนาะเดี๋ยวเราจะมาให้ข้อมูลละเอียดมากขึ้น
ได้
โอเค
มาเจอกันที่ Shelf แรกเลยเด่นเตะตามากจ้า
อ่า
Be healthy be Boots ชีวิตที่ดีเกิดขึ้นได้ที่ Boots ชีวิตที่ดีก็ต้องเริ่มต้นด้วยวิตามินที่ดีจากภายในนั่นเองนะจ๊ะ
<laughs>
ตอนนี้ก็มีวิตามิน
ครับผม
ของทาง Boots ลดราคาเยอะมาก ซึ่งอยากให้ทุกคนสังเกตดูป้ายสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ buy one get one free นะครับถึง 30 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ราคาดีมากๆเลยจ้าซึ่งระหว่างที่เราเดินเดินอยู่ในร้านก็จะมีป้ายนี้อยู่ทุก
ใช่ครับ
shelf ใช่ไหม
สีเหลืองๆสังเกตได้เลย
อ่ะป่ะ
สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ
จ้าโอเค
เราไปดู วิตามินตัวอื่นๆของ
ขอ
Boots บ้างครับพี่ฉัตรแนะนำเป็นตัวไหนดีครับพี่
ช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ เน้นไปที่วิตามินซีนิดนึงนะ อ่ะ มาที่เคาน์เตอร์แรกเลยนะคะ นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าให้สังเกตป้ายเหลือง ตอนนี้ก็มีโปรอยู่นะคะสำหรับ Boots Acerola Cherry นะจ๊ะ กระปุกละ 250 บาท ซื้อ 1 แถม 1 ได้ไปอีกเห็นไหมเนี่ย 250 บาท
ใช่แต่ว่าจะคละไม่ได้นะถ้าเกิดว่าซื้อแบบตัว้เชอร์รี่ก็คือเป็นเชอร์รี่แถมแบบนี้ใช่ครับ
ไม่ได อันนี้ไงเชอร์รี่คู่กันอย่างนี้นี่ไง1กระปุกมี 30 เม็ดนะคะ ทานวันละเม็ดก็ได้อย่างที่ทราบกันเนาะ วิตามินซีก็คือไม่ร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้เกินละ1วันละ 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมแล้ว
อันนี้ความรู้จุกๆเนาะ <laughs> นอกจากวิตามินซีนะครับก็ยังมี fish oil นี่หลายๆคนก็ทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้อง อ่ะ ก็จะมี fish oil จ้า
fish oil เด็กๆน้องๆหนูๆทานได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
มีโปรโมชั่น 1แถม1เช่นเดียวกันนะครับนี่ของอะไรนะ
ค่ะ
Blackmore ใช่ไหม
ของ Blackmore จริงๆมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะ
Fish Oil 1,000
อันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลย
ใช่ครับนี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ1แถม1 720 บาทนะครับ
ใช่ และในสภาวะโควิด-19 แบบนี้นะจ๊ะ หนูจ๋าวิตามินรวมก็สำคัญเด้อ อันนี้ก็1แถม1เหมือนกันค่ะ 200 บาทเท่านั้นเอง
อันนี้คุ้มสุดเลยอ่ะเจ้
คุ้มจริงต้องมี
วิตามินรวม
ตัดมาที่สิ่งนี้ค่ะอยากจะแนะนำ
อะไรเอ่ย
น้ำมันกระเทียมสกัดเด้อ ต้องมีสำหรับใครที่ไม่ชอบกินกระเทียมสดฟาดแบบเม็ดไปเลยจ้ะ
อ๋อ
190 บาทเองน้อง1แถม 1
กระเทียมนี่เขาช่วยเรื่องอะไรบ้างนะพี่ชาด
โอ้โหเยอะมากมีเวลาสัก3ชั่วโมงไหม
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
เดี๋ยวจะนั่งแบบว่า
<laughs>
กางแมปความเติบโตของกระเทียม
ขนาดนั้นขนาดนั้น
แกมันมีประโยชน์
เหรอ นอกจากตัววิตามินนะครับที่จัดโปรโมชั่น1แถม1แล้วนะครับก็ยังมีสินค้าอื่นๆของ Boots ด้วยครับพี่ฉัตรนี่ตามมาเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห shelf นี้คือป้ายเหลืองทั้ง shelf เลยอะน้อง
ป้ายเหลืองแบบสุดๆอ่ะ
นี่อันนี้เราก็ใช้อยู่เด้อตัวนี้น่ะ
เราคอลเลกกันไหนก่อนดี
โอ้เยอะไปหมดเลยไม่รู้จะผายมือไปที่อะไรเลยอะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นตัว body lotion สำหรับคนที่ชอบกลิ่นแบบแนวๆแบบเนี้ย cocoa butter มันก็จะแบบว่านวลๆละมุนละมุนนิดนึง
เป็นพวกครีมมอยเจอไรส์ครีมต่างๆนะครับ
หลากหลาย ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะมาเลย พวก body lotion พวก scrub นะคะ ก็จะอยู่ shelf นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัว scrub ของทาง Boots นะคะ
ครับ
เป็น Nature Series ซึ่งจะเป็นพวก scrub ต่างๆมีทั้งหมดโอ้โหมากมายมากอะ่ะ
จริงๆเขาก็มีหลายกลิ่นหลายสูตรแหละใช่ไหมแม่
ถูกต้องจริงๆเราชอบอันนี้นะเนี่ย อันนี้หอมเราชอบเนี่ย259 บาทเอง ราคาเดียวทุกกลิ่นนะคะ ดมได้เลย
แล้วก็ได้เยอะกระปุกใหญ่ด้วยนะ
ขัดไปเลยจ้ะ จอยๆ
ถัดไปไหนดีไปไหนดีไปไหนต่อ
ไปไหนต่อไม่ยังอยู่ขออยู่ที่ body lotion ก่อน
จ้า อีกแบรนด์หนึ่ง
ยี่ห้อที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ นี่ก็ตำนานเหมือนกัน Soap and Glory นะจ๊ะ มีทุกอย่างรสเหมือนจะป้ายเหลืองทั้ง shelf เลยหรือเปล่า
เกือบนะ
เออเกือบเนาะ
เกือบนะเกือบนะอันนี้ใช่ไหมที่แนะนำ
ตั้ง ใช่อันนี้ตัวนี้แนะนำนะคะ เป็นเหมือน butter cream ก็คือเหมือนเป็นโลชั่น body lotion นั่นแหละ แต่แบบจะหนากว่าติดตัวกว่าอะไรเงี้ย ใครที่ชอบกลิ่นแบบอ่อนๆนะ แนะนำถ้าเดินผ่านแล้วหอมอะไรเงี้ย
โอ้โหแบบนั้นเลย
นี่นะคะ
ทุกคนก็คือมองตามเลยใช่ไหม
มากมายมากมาย โอ้ยจะเอาอะไรล่ะ มาเลือกเองเถอะ
ใช่ถัดมาฝั่งสายสปอร์ตแบบเฟิร์สบ้างครับผมช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบเนาะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อก็ เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถ
ใช่ เออแล้วเธอไปวิ่งที่ไหนอะช่วงเนี้ย
ออกกำลังกาย outdoor ได้ไม่แออัดนะครับก็แบบไปวิ่งในป่าเป็นวิ่ง trail อะไรอย่างนี้นะครับพี่ชาติ
เข้าป่าเท่านั้นจ้า
เข้าป่าเท่านั้นนะครับเราก็ยังมี
ซึ่งก็ต้องพกสิ่งนี้นะทุกคน
ใช่เป็น กันแดดนะครับของ Banana Boat กันแดดในตำนานเนาะสำหรับสายสปอร์ต1แถม1เช่นกัน
ดีอะ SPF 50 บวกบวกบวก
395 บาท ก็คือ
และได้2 อัน
อันละไม่ถึง200
ถูกต้อง
เนาะ
โอเค
แวะมาได้นะครับ
ไป ต่อไป
นี่นะครับใครที่กำลังรอในเรื่องของตัวโควิด test นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ใช่ใช่ขอมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าอยากดูว่าเขาลดหรือเปล่ากรี๊ดกรี๊ดฉันเห็นป้ายเหลือง shelf นี้ไงเฟิร์สคีเธอเคยใช้หรือเปล่า
Shelf ใช้เฟิร์สใช้แน่นอนอยู่แล้วอันนี้คือ
ไม่พูดไม่ได
วิตามินซีนะครับในตำนานนะครับของทาง
้
Boots นั่นเองนะครับพี่จากเมื่อก่อน่เนี่ยอาจจะมี
ใช
line product ไม่กี่แบบแหละแต่ตอนนี้แตกออกมาโอ้โหเกือบครบแล้วนะครับ
อืม ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็น night cream day cream กันแดด cleansing cleanser ต่างๆรวมถึงตัวมาสด้วย
ค่ะ อ่า ถูกต้องตัวมาสราคาเบามากเลยไหนหยิบมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
ใช่นี่ตัวมาสนะครับ
น้องใช้อะไรอยู่
นี่อันนี้เป็นซีรั่มมาสนะครับก็คือแบบว่าวิตามินซีเข้มข้น2เท่าเลยนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ราคา69 บาทนะครับซื้อ1นะครับแถม1นั่นเองนะครับ
อุ๊ยเลิศมากจริงๆแผ่นละ35
ใช่
<laughs> เบามากเวอร์
เบามากนะครับนอกจากจะมีตัว Sleeping Mask ที่มาร์คทั้งหน้าแล้วนะครับก็ยังมีนี้ด้วย เป็น Hydrogel Eye นะครับแผ่นมาร์คใต้ตานั่นเองนะครับ
โอ้อันนี้เลิศอ่ะ
เป็นวิตซีเหมือนกันอย่างพี่ชาแบบดูซีรีส์ดึกๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ก็ต้องซื้อไปแปะกรุบๆเนาะ
ดูซีรีส์อะไรทำงาน
อ๋อทำงาน
อ๋อ
ตกชิ้นละ35 บาทเหมือนกันนะครับ
ใช่
ตัวที่พี่ชาบอกว่าพี่ชาชอบมากจะเป็นตัวซีรั่มใช่ไหมครับ
นี่นี่เซรั่มเซรั่มเซรั่มอันนี้เลยน้อง เพราะว่าเป็นแบบโมเลกุล hyaluronic 2 เท่าวิตามินซีมา 15% ซึ่งเขาก็มีตัวขนาดทดลองให้ทุกคนเห็นแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
ราคาเบามาก 499 บาทเท่านั้นแล้ว 1 แถม 1
1 แถม1นี่เป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ
บำรุงลึกถึงเซลล์บอกเลยตัวนี้
ถึงเซลล์เลยใช่ไหมตื่นมาหน้า bright bling เลยใช่ไหมครับ
ต้องใช้ bright ยิ่งกว่าเหมือนเอาน้ำแข็งมาฟาด
<chuckles>
ป่ะ
โอเคตัวถัดไปเลยครับพี่ชาที่ขาดไม่ได้
อยากให้พามาดูอันนี้พี่เลยจะบอกว่าทุกคนถ้าทุกคนเคยใช้ถ้าทุกคนเคยมาที่ Boots แรกๆเขาจะมีผลิตภัณฑ์จาก
ครับผม
Number 7 ซึ่งเป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ Boots นะคะซึ่งตอนนี้เขาออกแคปซูลเขาเรียกว่าแคปซูลกู้ผิวน้องเฟิร์สหลักการง่ายๆ
สูตรเข้มข้นเลย
ใช่ท่องไว้3คำค่ะบิด บีบหยดตบอ้าวเกินละ
เกินละ
มันจะเป็นแคปซูลเล็กๆอย่างนี้นะทุกคนตามรูปเลยนะจ๊ะ
ครับ
บิดออกนะคะหลังจากนั้นบีบเนื้อเซรั่มลงมาแล้วก็ทาลงบนผิวเช้าเย็นนะจ๊ะ
อืม
มีทั้งหมด4สูตรเธอเอ้ยนี่สำหรับใครที่มีปัญหานะคะอยากให้ผิวฟูอิ่มน้ำใช้สีฟ้าเลยจ้ะง่ายๆ
เป็นไฮยาลูรอนิกใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องและสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวกระจ่างใสยกกระชับสีส้มจ้ะคุณแม่
สีส้มใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อีกอันหนึ่ง
สูตรต่อไปต้องการผิวที่ชุ่มชื่นเรียบเนียนสีน้ำตาลนะ
น้ำตาลน้ำตาล
ถูกต้อง
แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ
อันสุดท้ายจ้าต้องการให้ผิวตึงกระชับลดริ้วรอยก็คือ
อ่า
สีชมพู
ในหนึ่
ราคาเบามาก790 บาทเอง
งกล่องนี่มีกี่แคปซูลนะเจ้
1 กล่องมี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง30
30แคปซูลเช้าเย็นก็คือ15วันถูกไหมเช้าเย็น
โอ้โห เช้าเย็นเหรอหรือว่าเราทาก่อนนอนก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่สะดวกเนาะ
ก็ได้หมดแหละแล้วแต่สะดวกค่ะ
แล้วแต่สะดวก
ซึ่ง shelf นี้นะคะก็จะมีโปรป้ายเหลืองเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้ก็คือมาดูได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นตัว booster serum เหมือนกันนะคะเหลือแค่879 บาท875 บาทเองอะ ป้ายเหลืองนะอยู่ shelf นี้
1 แถม 1เนาะ
ใช่จ้าเอาปะคุณเภสัชกรมาพอดี
ไปไปไป
เฟิร์สมันจะใช้ได้จริงใช่ไหมอยากรู้ว่า
มามามา อะไรเอ่ย
ชุดตรวจโควิด test เนี่ย
ใช้ได้จริงสินี่เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณเภสัชกรนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ลูกค้าหลายคนสนใจนะครับแล้วก็รอดูตัวนี้มากๆเลยครับผมเป็นชุดโควิด
ใช่ค่ะตัว
test ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเดี๋ยวเราขอให้คุณหมอเขาแกะให้เราดูนิดนึงว่าในชุดประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
หน้าตาแบบนี้ ได้เลยครับ โอเค
หน้าตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเซตเนี้ย380 บาทที่น้องเฟิร์สบอก
380 บาทไม่แพงไม่แพง
ราคาเบาแล้วก็มาซื้อได้แล้ววันนี้ที่บูธ
หลายๆคนบอกว่าอยากจะกลับบ้านน่ะแต่ว่ากลัวว่าตัวเองจะมีเชื้อเอาไปติดคนที่บ้านมาตรวจก่อน
แวะมาซื้อชุดตรวจแบบนี้ก่อนนะคะอ่ะ
นะแวะมาซื้อก่อน มีอะไรบ้างครับ
ภายในเซตนะคะเห็นแล้วอันนี้พี่ฉัตรเห็นว่ามันมีคู่มือเฮ้ยเป็นภาษาไทยนะทุกคน โควิด -19 AG Home Test ใช่ไหมเขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะเป็นการตรวจแอนติเจนค่ะ
อ๋อ AG ย่อมาจากคำว่า
อ๋อ
Antigen Home Test ก็คือตรวจได้ที่บ้านแหละ มีภาษาไทยนะคะแบบนี้แล้วก็มี QR code สำหรับเปิดดู
คลิปแหละ
คลิปการใช้งานนะจ๊ะคู่มือแบบนี้นะ
จ้ะ อ่า ใช่
เดี๋ยวเรามาดูของก่อนว่าเรามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาทำตามคู่มือกันนะจ๊ะ
คู่มือ ได้ครับอันนี้เฟิร์สเก็บนะ
ตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นแถบตรวจโควิดค่ะ
แถบตรวจโควิดซึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบ
แบบ
เขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นแถบเหรอ
ใช่ เป็น แถบตรวจค่ะจะขึ้นผลให้เราอ่าน
เป็นชุดที่เขาผสมเคมีอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อโอเค ต่อไปอันนี้จ้า
เป็นก้านสวอปค่ะ
น่ากลัวมาก ก้านสวอปเห็นชัดๆนิดนึงทุกคน
<chuckles> กลัวนะหนูเห็นยาวๆแบบนี้กลัวนะ
กลัวนะ
แต่ทางคุณเภสัชบอกว่าเขาก็ไม่ได้แบบแหย่ลึกขนาดนั้นใช่ไหม่
ใช
ใช่
นี่ไงตามคู่มือเขาบอกว่าแหย่แค่
ลองดูตามคู่มือ ครับ
1.5 เซนติเมตรเท่านั้น
1.5 เซน คุณผู้ชมเอาเข้าไปแค่นี้นะคะไม่ต้องแบบว่า
นี่
advance ฟาดเข้าไปจนถึงสุดนะแค่นี้พอเราก็จะ
<chuckles>
ได้ผลที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำอันนี้คือ
ได้ผลแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นน้ำยาทดสอบค่ะหลังจากที่เรา
อ๋
อ๋อ
สวอปแล้วเราก็ต้องเอามาใส่ที่หลอด
อ
น้ำยา
ก็คล้ายๆหลักการตะกี้อาจจะต้องมีการบิดชิมครีมอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน
น้ำยาทดสอบ
<laughs> ใช่แต่อยากให้ทุกคนน่ะศึกษาให้ดีนะ
ที่จะลงแถบใช่ไหมครับ ใช่
มาถามคุณพี่เภสัชได้ ก็จะมีวิธีการใช้ต่างๆผลนี้คือรู้ภายในกี่นาทีคะ
15 นาทีค่ะ
โอ้
อุ้ย
15 นาทีก็เหมือนตรวจที่โรงพยาบาลเลยนะ
ไวมาก ใช่แล้วผลมา 100% ไหมคะ
ความน่าเชื่อถือความแม่นยำอะครับ
ความน่าเชื่อถือของความแม่นยำของชุดตรวจ
ความแม่นยำประมาณ 98.73% นะคะ
โอ้โหอีกนิดนึงก็ 100แล้วจ้าลูก
โอ้โห โอ้โห ก็แม่นยำอยู่นะ
ก็แม่นมากนี่เห็นไหมมีอธิบายทุกอย่าง
ครับ
ว่าแบบคุณจะได้อะไรใน1 เซต
หนึ่งยังไงสองยังไงใช่ไหมแม่
จริงๆก็คล้ายๆการตรวจครรภ์ถ้าสมมุติว่าคุณผู้หญิง
ถ้า ถ้า positive เป็นยังไงครับพี่
positive จะขึ้นผลบวกตรงนี้เลยจ้ะนี่เห็นไหมฉันไม่ต้องถามคุณเภสัชเลย
แน่รู้เลย
รู้เลยนี่
ผลบวกคือขึ้นสองแถบเลยใช่ไหม
ขึ้น 2 แถบใช่ถ้าผลคุณเป็นลบก็คือขึ้น1 แถบ
อันนี้คือยังไงครับสมมติว่าถ้าขึ้น แถบจางๆแบบนี้ก็คือ positive ถูกไหมครับ
ก็นับ
แล้วอันนี้คือชัดเจนเลยว่าเป็นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอเค
negative ก็คือจะไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ถ้า negative จะขึ้นแถบที่ตัว C เท่านั้นนะคะ
อ๋อ
เป็นแถบ control
ต้องเป็นแถบที่ตัว C เท่านั้นแต่ถ้าอยู่ดีๆคุณขึ้นแถบที่ตัว T คือ
แสดงว่าชุดทดสอบนั้นใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
คุณต้องตรวจใหม่
ใช่
อ้าวงั้นเราแนะนำเลยสิว่าคุณน่ะควรที่จะซื้อ2ชุดไปถูกไหม
ก็
ถูกต้องแหละ
ตกเท่าไหร่ก็คือหนึ่งชุดสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องแหละ ครั้งเดียวถูกต้องค่ะ
ใช่
ถ้าไม่ขึ้นสักแถบก็แปลว่าอาจจะพัง
พังชุดพังชุดทดสอบมีปัญหา 1ใน 100แหละนะ
<chuckles> อาจจะพังอาจจะต้องซื้อใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ ย้ำอีกสักทีหนึ่งนะครับสำหรับราคาชุดตรวจ
โอเค
test นะครับ
ค่ะ
ชุดตรวจโควิดนะฮะตรวจเองได้ที่บ้านนะครับที่ Boots นะครับสาขาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับราคา380 บาทแบบนี้นะครับต่อ1ชุดนะครับ
ใช่มีของนะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าแบบว่า
อืม
ของจะหมดหรืออะไรหรือทักแอดมินมาก็ได้นะเดี๋ยวเราขึ้น
ได้
QR code ให้นะจ๊ะแอดมาคุยกัน
สอบถามก่อนได้เนาะจะได้ไม่เสียเวลาเข้ามาเนาะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เหลือของเหลือไหมอะไรยังไงสาขาไหนอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะ
ถูกต้องทักมาถามกันก่อนนะ
อ่า
ไปก่อนที่เราจะจากลากัน
ครับ
ยังไม่จบนะเดี๋ยวขอวนอีกรอบนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้ป้ายเหลืองอ่ะคือต่างๆมากมายเลยนะ
<chuckles> จริงเหรอ จริงเหรอ
อยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าแอดมินชวีกับแอดมินน้องเฟิร์สจะพาไปดูโปรร้านไหน
เดี๋ยวหลังกล้องละกันหลังกล้องละกัน ครับ
item อะไรเด็ด
อืม
ตอนนี้มีอะไรใหม่ หรืออยากให้พาไปดูร้านอะไร
อืม
อยากให้แบบ inbox มาคุยกันนิดนึง
คุยกันได้คุยกันได้ไม่กัด
ใช่ จีบกันก็ได้ชวนไปกินข้าวก็ได้
ฮะ อันนี้เราขาย
อะไรก็ได้
ออกสื่อแบบนี้เลยเหรอแม่
ก็ได้ก็ได้หมดอ่ะ
โอเคฝากไปด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของร้าน
เออ ค่ะ
Boots นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่น1 แถม1โอ้โหนี่สังเกตป้ายสีเหลืองได้เลยนะครับแน่นมากจุกๆมากนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจตะกี้
ใช่ค่ะ 1 แถม 1 ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมใช่ปะ
30 กรกฎาคมครับถึงแค่30 กรกฎาคม
อ๋อ 30 กรกฎาคม และฝากเมื่อกี้ที่เราพาไปดูนะคะ นั่นก็คือชุด
ใช่สินค้าใหม่
สินค้าใหม่ของ Boots นะคะ เป็นชุดอะไรนะน้องเฟิร์ส
COVID Test at Home
จ้า
สามารถซื้อไปตรวจกันที่บ้านได้
ใช่ย้ำราคากันอีกนิดนะคะสำหรับชุดตรวจโควิด
ครับ
test นะคะ เพียง 380 บาทเท่านั้น แล้วก็มีคุณพี่เภสัชกรให้ความรู้
ครับผม ใช่แนะนำ
เพื่อแนะนำการใช้งานด้วยแล้วในชุดอ่ะก็มีคู่มือที่ให้ทุกคนอ่ะเอาไปทำเองได้ที่บ้านด้วยนะฝากไว้จ้า
อืม ใช่ครับ
โอเค
ง่ายๆเนาะ
ใช่สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้านะคะ
ครับผม
อยากให้เราพาไปดูไปเล่นไปเดินร้านไหนก็ทักมาบอกกันได้นะจ๊ะสำหรับในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีครับเจอกันครับ
บายบายบาย